สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องอาชีพกระจอกแล้วทำไมยังไงข้าก็เทพนะคะ ต่อจากตอนที่แล้ว ขณะที่พรกำลังวิ่งอย่างรวดเร็วเพื่อมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านภายในทะเลป่านั้น เสียงทุ้มต่ำเหมือนจะก้องเข้าไปถึงภายในท้องก็ดังกังวานไปทั่วทั้งทะเลป่า นี่มันเสียงสัญญาณเตือนภัยของแฟเบอร์เกนสัญญาณเตือนภัยฉุกเฉินของแฟเบอร์เกนที่จะดังขึ้นมาปีละครั้งพร้อมกับตอนฝึกฝน กิ่งเตือนภัยจากวูดใหญ่แสดงว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินในเมืองหรือทั่วทั้งแฟเบอร์เกนดูเหมือนว่าการบุกรุกของมอนสเตอร์สายพันธุ์ใหม่จะรุนแรงขนาดทำให้ประเทศของเผ่าอมนุษย์ต้องสั่นสะเทือนเอาเหอะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นยังไงก็ต้องไปรายงานหัวหน้าตระกูลก่อนเขาเร่งฝีเท้าขึ้นแล้วไม่นานนักก็มาถึงหมู่บ้านของตระกูลฮาวเรียเขากระโจนเข้าไปภายใน barrier กันหมอกหนาซึ่งประดิษฐ์ขึ้นมาจากคริสตัลน้ำแฟเดนคามกำลังได้รับรายงานจากตระกูลฮาวเรียหลายคนอยู่ตรงใจกลางหมู่บ้านเรียบร้อยแล้วในบรรดานั้นก็มีเนอาอยู่ด้วยวอร์เฟลโอ้เนอาชูมือหลังสังเกตเห็นพรไม่ใช่แค่เนอาเท่านั้นแต่พวกคามเองก็ยังยิ้มแย้มเล็กน้อยหลังจากเห็นว่าพรกลับมาได้อย่างปลอดภัยโดยไม่มีบาดแผลกลับมาได้ดีมากวอร์เฟลครับหัวหน้าตระกูลมีรายงานมอนสเตอร์สายพันธุ์ใหม่หลายเรื่องเลยครับว่ามาเสียงเรียบเฉยของคามดังก้องขึ้นท่าทางกอดอกและหลับตาเหมือนทำสมาธินั้นช่างเต็มเปี่ยมไปด้วยความน่าเกรงขามพรรายงานข้อมูลที่ได้มาใหม่หลังจากแยกกับเนอาแล้วมอนสเตอร์ประเภทผึ้งที่ตัดผ่าเป้าหมายด้วยการบินวนรอบและสวนทางกันด้วยความเร็วสูงมอนสเตอร์ประเภทตัวด้วงที่พ่นพลังเวทออกมาจากหลังและจะใช้น้ำหนักตัวมหาศาลกับเขาอันแข็งแรงจนน่ากลัวพุ่งเข้าโจมตีมอนสเตอร์ประเภทผีเสื้อที่ปล่อยรังสีอินฟราเรดออกมาจากลวดลายบนปีกรวมถึงมอนสเตอร์ที่ควบคุมมอนสเตอร์ในทะเลป่าซึ่งอยู่อาศัยมาก่อนโดยการใช้เสียงปีกและปล่อยเสียงคล้ายกระดิ่งออกมาและอื่นๆอีกมากมายนอกเหนือจากมอนสเตอร์ที่อยู่อาศัยมาก่อนแล้วก็ไม่น่าจะเลี่ยงปฏิกิริยาอย่างประสาทสัมผัสผิดเพี้ยนเพราะหมอกหนาไปได้ทว่ามอนสเตอร์เหล่านั้นกลับไม่ใส่ใจเลยสักนิดพูดให้ถูกต้องคือจับตำแหน่งของพรได้มันจึงเป็นสถานการณ์ซึ่งสามารถเรียกว่าหนีรอดมาได้เพราะเป็นเผ่ามนุษย์กระต่ายที่เชี่ยวชาญด้านการควบคุมกลิ่นอายเป็นสายพันธุ์ใหม่ทุกตัวอย่างที่คิดจริงๆสินะตามรายงานดูเหมือนว่านอกจากนั้นยังมีมอนสเตอร์คล้ายคลึงกิ่งไม้ที่สามารถพรางตัวเข้ากับทิวทัศน์รอบข้างได้อย่างสมบูรณ์แบบด้วยมันใช้ขายาวแทงลงมาจากต้นไม้ได้ยินว่ามีพิษด้วยอย่างนี้นี่เองบอกว่าพวกมันกำลังโจมตีแฟเบอร์เกนอยู่งั้นสิถ้าพูดให้ถูกต้องคือเผ่ามารกับมอนสเตอร์ที่พวกมันพามาละนะเผ่ามารรุกรานงั้นหรือครับน่าจะพวกอีโอนี้เข้ารายงานว่าหมอกหนามีผลกับตัวเผ่ามันเองไม่รู้เพราะเหตุใดพวกมันถึงมีมอนสเตอร์จำนวนมากที่สามารถเคลื่อนไหวในทะเลป่าได้ใบหน้าของตระกูลฮาวเรียที่รวมตัวกันอยู่แปรเปลี่ยนเป็นสีหน้าซีเรียสแล้วในตอนนั้นเองสาวตระกูลฮาวเรียคนใหม่ก็กระโจนเข้ามา ลาไนเฟลิน่ากับมีนาสเตอเรียกลับมาแล้วค่ะ ลาน่ากับมีนาเป็นคนที่ออกไปเพื่อตรวจสอบการรับมือของแฟร์เบอร์เกนทุกคนเงี่ยหูกระต่ายตั้งใจฟังข้อมูล ซึ่งทั้งสองน่าจะเอากลับมาด้วย แฟร์เบอร์เกนปิดประตู และใช้พลังทั้งหมดของกองกำลังนักรบระดมยิงอยู่ค่ะ มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากแล้วค่ะ ดูเหมือนว่าจะโดนจู่โจมแบบฉับพลันอย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะหมู่บ้านจากทางใต้ และหน่วยรักษาความปลอดภัยที่ลาดตระเวนอยู่บริเวณนั้น ก็พินาศย่อยยับเกือบหมด จนความวิตกกังวล ส่งผลกระทบต่อขวัญกำลังใจค่ะ ยังมีทั้งเรื่องความแข็งแกร่งของ monster อีก ฉะนั้นแนวป้องกันก็คงจะโดนทะลวงในอีกไม่นานนี้ค่ะคาดเดาได้ แต่ถึงกระนั้นก็ยังหลีกเลี่ยงความวุ่นวายไม่ได้ แม้ตระกูลฮาวเรียจะมีนโยบายไม่ข้องแวะกับเผ่าอื่น แต่นี่เป็นวิกฤตการณ์ที่เกี่ยวพันถึงการล่มสลายของประเทศชาติของเผ่าอมนุษย์จึงเพิกเฉยไม่ได้ อย่าตื่นตระหนกไป เสียงโกรธเกรี้ยวดังฟ้าผ่าดังก้องไปทั่ว พวกฮาวเรียกระทืบเท้าและยืดตัวตรง ราวกับเป็นปฏิกิริยาตอบสนองตามเงื่อนไข แววตาแหลมคมดุจเหยี่ยวกวาดไปทั่ว แฟร์เบอร์เกนกำลังเสียเปรียบ แล้วยังไง เรื่องที่พวกเราต้องทำมีอะไรแตกต่างไปหรือไง พวกมันเป็นศัตรูต้องปิดชีพศัตรู เรื่องก็มีแค่นั้นเองข้าพูดผิดดื้อหน้าของทุกคนเผยรอยยิ้มไม่หวั่นเกรงและดุร้ายถ้าแฟร์เบอร์เกนจะช่วยซื้อเวลาให้ พวกเราก็ต้องเตรียมตัวให้เต็มที่ในระหว่างนี้ไม่ใช่หรือ ฟังซะฮาวเดียทุกคน พวกฮาวเดียใช้หูกระต่ายตั้งใจฟังคำผู้ทอดทิ้งแฟร์เบอร์เกนและใช้เป็นหมากอย่างไม่ใยดีศัตรูจะมาถึงตรงนี้ในอีกไม่ช้า การนั่งรอความตายมันเป็นสุดยอดแห่งความโง่เขลา มาทำให้พวกมันจำขึ้นใจเลยว่าทะเลป่าไม่ได้อ่อนหัดปานนั้น หน่วยเกาสตรีมเตรียมป้องกัน ไปตรวจสอบเขตกับดักเป็นรอบสุดท้ายเอาไว้ซะ หน่วยไอเดลไฮไปตรวจสอบรูปแบบกองกำลังของเผ่ามารมาซะ หน่วยอินวิซิเบิลพวกเจ้าไปตรวจสอบลักษณะพิเศษของ monster มาซะทั้งรูปแบบการเคลื่อนไหวและเวทเฉพาะตัวเลยนะ หน่วยวอลเฟลจงไปแฟร์เบอร์เกนและช่วยเหลือซะ แต่อย่าให้โดนพบเห็นและซื้อเวลาต่อไป ยิ่งแฟร์เบอร์เกนยื้อได้นานแค่ไหน พวกเราก็จะได้เปรียบมากขึ้นเท่านั้น หลังจากนั้นให้ถอนกำลังและมารายงานสถานการณ์ซะ หน่วยที่เหลือจงไปตามหมู่บ้านอื่นของเผ่าเดียวกันซะ อพยพไปยังจุดปลอดภัยให้ได้มากที่สุด หรือไม่ก็ดูสถานการณ์แล้ว พามายังหมู่บ้านแห่งนี้ซะ เอาล่ะ ทุกคนมาต้อนรับพวกมันที่พาความบันเทิง มาจากแดนใต้อันไกลโพ้นมาให้ ด้วยสุดยอดเทศกาลละเลงเลือดกันเถอะ สงครามกับนักรบจากต่างแดนครั้งแรก คราวนี้จะสามารถปกป้องหมู่บ้าน ครอบครัว และเผ่าเดียวกับพวกตนได้หรือไม่ พลังกับจิตใจที่จะต่อต้านกับความไม่สมเหตุสมผล พลังที่ครอบครองและฝึกฝน หลังจากค้นพบความต้องการของตนนั้น เวลาทดสอบคุณค่าแท้จริงของพวกกระต่าย ผู้โดนแดกดันว่าอ่อนแอที่สุดได้มาถึงแล้ว จุดทิศทางใต้ซึ่งห่างมาประมาณ 500 เมตร จากแนวป้องกันของแฟร์เบอร์เกน อันกึกก้องไปด้วยเสียงเกี้ยวกาดและเสียงกรีดร้อง อีกนิดเดียว เร็วเข้า เข้าไปในแฟร์เบอร์เกนให้ได้มากที่สุด อีกแค่คนเดียวก็ยังดี ชายเผ่ามนุษย์เสือผู้ร่างโชกไปด้วยเลือดและเหงื่อ กิล หัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยหมายเลข2ได้ตะโกนขึ้น เบื้องหน้าสายตาของเขา มีพวกอมนุษย์ที่กำลังวิ่งมุ่งหน้าไปยังแฟร์เบอร์เกนอย่างเอาเป็นเอาตายขณะได้รับการคุ้มครองจากหน่วยรักษาความปลอดภัยพวกเขาเป็นผู้รอดชีวิตจากหมู่บ้านทางทิศใต้พวกกิลรีบรุดไปช่วยเหลือหลังจากได้รับรายงานฉุกเฉินจากหน่วยรักษาความปลอดภัยที่รอดชีวิตกลับมาได้แบบหวุดหวิดหัวหน้ากองไม่ไหวแล้วครับเราหนีไปถึงแนวป้องกันไม่ได้ครับหากพาผู้อพยพที่ต่อสู้ไม่ได้ไปด้วยคำพูดเป็นในทำให้กิลต้องกัดฟันไม่ใช่ว่าทำได้หรือทำไม่ได้แค่ต้องทำพวกเราอยู่เพื่อสิ่งนั้นแต่ว่าผู้อพยพส่วนใหญ่เป็นเผ่ามนุษย์กระต่ายอย่าพูดมากไปกว่านี้อีกผู้รอดชีวิตส่วนมากเป็นเผ่ามนุษย์กระต่ายซึ่งถนัดการหนีเอาตัวรอดที่สุดพวกเขาไม่ถนัดการต่อสู้เหนือสิ่งอื่นใดจึงกำลังหนีอย่างสุดชีวิตด้วยท่าทางหวาดกลัวกันหมดทุกคนทุกเพศทุกวัยค่านิยมเหยียดหยามเผ่าอ่อนแอที่สุดได้ฝังลงรากลึกจนตำหนิลูกน้องผู้มีความคิดไม่ต้องการจะมาทิ้งชีวิตของหน่วยรักษาความปลอดภัยซึ่งเป็นพลังลบสำคัญได้ไม่เต็มปากสมมติแม้ว่าตัวกิวเองจะมีอคติก็ตามทีจะพูดอีกแค่ครั้งเดียวปกป้องเพื่อนร่วมชาติที่สู้ไม่ได้ด้วยชีวิตนั่นเป็นหน้าที่ของพวกเราอย่างน้อยข้าก็ปฏิญาณไว้เช่นนั้นในวันที่กลายมาเป็นนักรบของแฟร์เบอร์เกนหรือว่าแกไม่ใช่เอ๊ะผมเองก็เหมือนกันครับกิลพยักหน้าอย่างหนักแน่นเมื่อเห็นว่าลูกน้องสูดหายใจเข้าลึกและเปลี่ยนเป็นแววตาแน่วแน่ทันใดนั้นเองกิลเหวี่ยงลูกน้องวัยรุ่นด้วยมือเดียวชั่วพริบตาที่หมอกหนาก็พัดหายไปแล้วมอนสเตอร์ตัวด้วงก็พุ่งเข้ามาดาบที่ชูขึ้นมากระแทกอย่างแรงกับเขาของด้วงและในขณะเดียวกันเขาก็เข้าใจว่าตาข่ายป้องกันของหน่วยรักษาความปลอดภัยได้ถูกทะลวงแล้วปะทะแรงจนเข้าใจผิดว่าถูกเหวี่ยงไปไกลกิลปลิวกระเด็นไปเหมือนพินบอลและกระเด้งกับพื้นดินก่อนจะกระแทกอย่างรุนแรงเข้ากับต้นไม้ใหญ่ทางด้านหลังหัวหน้ากองรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงตะโกนของลูกน้องแต่ไม่สามารถจะขานตอบได้เพราะความเจ็บปวดสาหัสราวกับร่างกายจะแตกเป็นชิ้นๆทว่าทัศนวิสัยอันบดบังไปด้วยหมอกปรากฏเพียงแค่มอนสเตอร์ตัวด้วงซึ่งไล่โจมตีกิลที่ปลิวกระเด็นไปอย่างต่อเนื่องดันมาโดนตรงนี้กิลขบฟันแน่นมอนสเตอร์ตัวยักษ์ใหญ่เต็มทัศนวิสัยเอาล่ะนี่จะใช้ได้ผลไหมแล้วก็ได้ยินเสียงมาจากเหนือศีรษะวินาทีถัดมามอนสเตอร์ตัวด้วงที่กำลังพุ่งก็ส่งเสียงกรีดร้องขึ้นหมุนควงขณะเบี่ยงเส้นทางไปเล็กน้อยแล้วเลยผ่านด้านข้างกิวไปเสียงตุ้มดังขึ้นจนปฐพีสั่นสะเทือนนอกจากนี้ยังได้ยินเสียงกรีดร้องของมอนสเตอร์ต่อเนื่องมาจากอีกฟากหนึ่งของหมอกหนาทึบแล้วก็เบาลงจนหายไปในที่สุดถึงจะใช้ดาบสั้นสร้างความเสียหายเปลือกแข็งของมันไม่ได้แต่ใช้ได้ผลดีกับข้อต่อนะจุดอ่อนอยู่ตรงด้านในเปลือกแข็งที่เปิดออกระหว่างพุ่งชนตรวจสอบแล้วว่าทำความเสียหายได้มากพ่นพลังเวทเพื่อใช้เป็นพลังเคลื่อนที่สรุปได้ว่านี่เป็นเวทเฉพาะตัวสามารถปรับระบบพ่นทั้งสองเพื่อเปลี่ยนเส้นทางได้ในระดับหนึ่งถ้าเล็งยิงอันไหนสักอันหนึ่งแล้วก็จะไม่สามารถเปลี่ยนเส้นทางได้ดั่งใจ เพียงพอแล้วย้ายเป้าหมายเป็น monster ตัวถัดไป กิลเงยหน้าขึ้นอย่างยากลำบากลำบนและมองเห็นเงามนุษย์หลายเงาอยู่บนต้นไม้ที่เขาพิงอยู่หูกระต่ายซึ่งขยับกระดิกไปมาอย่างวุ่นวายเผ่ามนุษย์กระต่ายงั้นหรอกิลจ้องมองเผ่ามนุษย์กระต่ายที่กระโดดจากกิ่งหนึ่งไปอีกกิ่งหนึ่งและหายลับเข้าไปในหมอกหนาชายเผ่ามนุษย์กระต่ายคนสุดท้ายยิ้มกว้างและมองลงมาที่เขาตอบแทนที่ช่วยปกป้องเผ่าเดียวกันจงดิ้นรนอย่างเต็มที่แล้วมีชีวิตรอดซะเผ่ามนุษย์กระต่ายคนสุดท้ายพูดไว้แค่นั้นก่อนจะหายลับเข้าไปภายในหมอกหนาขนาดกิลที่ไวต่อกลิ่นอายยังสัมผัสถึงกลิ่นอายไม่ได้ภายในชั่วพริบตาเดียวหัวหน้ากองปลอดภัยดีไหมครับเกิดอะไรขึ้นกันแน่กิลหัวเราะแห้งๆต่อหน้าลูกน้องที่วิ่งเข้ามาอย่างลนลานแม้ลูกน้องจะยิ่งร้อนรนคิดว่าศีรษะกระแทกงั้นดื้อแต่เขาก็ไม่มีแรงพอจะโต้แย้งภาพที่ผ่านเข้ามาในสมองของกิลคือเผ่ามนุษย์กระต่ายผมสีขาวอมฟ้าสาวน้อยที่เคยตั้งใจจะพิพากษาว่าเป็นเด็กต้องห้ามมีรายงานฟังดูไร้สาระหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับเผ่าของเธอท่านเดกินขออภัยที่กังขาสติสัมปชัญญะถ้ามีชีวิตกลับไปได้แล้วก็ต้องขอโทษซะแล้วไม่มีกลิ่นอายว่า monster จะเข้ามาจู่โจมอย่างน่าประหลาดใจกิลคาดคะเนว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาระหว่างบังคับร่างกายที่เจ็บปวดรวดร้าวให้ลุกขึ้นหัวหน้า ไม่มีปัญหามีคนมาช่วยชีวิตน่ะสำคัญกว่านั้นเดี๋ยวจะมี monster ตัวต่อไปมาแล้วให้รีบรุดไปแฟร์เบอร์เกนรวดเดียวในระหว่างนี้ละรับทราบครับกิลมองส่งแผ่นหลังของลูกน้องที่วิ่งออกไปเพื่อถ่ายทอดคำสั่งสถานการณ์ตึงเครียดเหมือนเคยสุดท้ายแล้วแนวป้องกันจะปลอดภัยดีหรือไม่โถเว้ยหลังจากเผชิญหน้ากับเด็กหนุ่มคนนั้นแล้วก็ไม่เคยรู้สึกไร้พลังขนาดนี้อีกเลยกิลพูดพ่นทิ้งไว้แค่นั้นขณะทำสีหน้าตึงเครียดหอประชุมอาวุโสณส่วนกลางของแฟร์เบอร์เกนอัดแน่นไปด้วยบรรยากาศอึมครึมแบบที่อันเฟอริกผู้อาวุโสเผ่ามนุษย์ป่าซึ่งรับหน้าที่มาอย่างยาวนานไม่เคยสัมผัสมาก่อนจะเรียกว่าปกติก็ย่อมได้เพราะขณะนี้กำลังตกอยู่ในวิกฤตการณ์ของประเทศชาติกำลังจะล่มสลายหัวหน้าเผ่ามนุษย์เสือหนึ่งในบรรดาสมาชิกผู้อาวุโสที่กำลังนั่งล้อมวงอยู่นั้นได้ใช้หมัดทุบพื้นขณะร้องคำรามโธ่เว้ยเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไม monster ภายนอกถึงไม่ได้รับผลกระทบจากทะเลป่าเล่ายังไม่มีข้อมูลเข้ามาครับตอนนี้ควรต้องหารือกันว่าทำอย่างไรดีมากกว่าทำไมนะครับลูอาหัวหน้าเผ่าจิ้งจอกผู้อ่อนวัยที่สุดในบรรดาสมาชิกผู้อาวุโสหลีตาอันตีเล็กมากยิ่งขึ้นก่อนจะพูดขึ้นมาใจเย็นเซลตรงตามที่ลูอาพูดถึงกระนั้นพลังของ monster ที่เผ่ามารสั่งการมีความผิดปกติไม่รู้แน่ว่าแนวป้องกันจะยื้อไว้ได้อีกนานแค่ไหนกูเซ่หัวหน้าเผ่ามนุษย์ดินเอ่ยปากตักเตือนส่วนมาโอหัวหน้าเผ่ามนุษย์นกส่ายหน้ารู้เรื่องแบบนั้นอยู่แล้วน่าอันเฟอริกนายมีชีวิตอยู่มายาวนานที่สุดไม่มีความเห็นอะไรบ้างหรือเซลเอ่ยปากถามด้วยน้ำเสียงหมดหวังอย่างที่สุดอันเฟอริกหลับตาก่อนจะลืมขึ้นช้าๆหรือว่าพูดตรงตามคุณสมบัติงั้นหรือเสียงพึมพำนั้นทำให้ร่างกายของหัวหน้าทุกเผ่าสั่นเทาพอภาพที่ผ่านเข้ามาในสมองคือเด็กหนุ่มผมขาวคาดผ้าปิดตาซึ่งทำให้ผู้อาวุโสคนหนึ่งตกอยู่ในสภาพเกินเยียวยา บ้านา บุคคลที่ไม่ปรากฏแม้แต่ครั้งเดียว ตั้งแต่สถาปนาประเทศขึ้นมา จะมีมาเพิ่มอีกคนหนึ่ง ภายในระยะเวลาสั้นๆแค่นี้เองหรือปรากฏมาแล้วคนหนึ่ง จะมีมาอีกหลายคนก็ไม่แปลกไม่ใช่หรือทว่าต่างกับนากุโมะฮาจิเมะเพราะฝ่ายตรงข้ามในคราวนี้คือเผ่ามารหากบอกว่าไม่มีเจตนาจะตั้งตัวเป็นปรปักษ์แล้ว จะหยุดโจมตีหรือไม่ อันเฟอร์ลิกทิ้งเวลาไว้จังหวะหนึ่ง ก่อนจะเอ่ยปากขึ้นมาราวกับได้ตัดสินใจแล้ว ทอดทิ้งประเทศ อาจถึงเวลาต้องพิจารณาตัวเลือกนั้นแล้วพูดอะไรนะเซลโต้แย้งขึ้นมา แต่แล้วก็เงียบปากไปในทันใด ผู้อาวุโสคนอื่นๆก็กำลังพูดไม่ออกเช่นกันแลกกับชีวิตไม่ได้ ข้ามส่วนลึกไปในป่า เขตเทือกเขาทิศเหนือ ทวีปใหญ่ทิศใต้ หรือทวีปใหญ่ แล้วไปขอความคุ้มครองจากเมืองของเพื่อนร่วมชาติ ซึ่งอยู่ตรงทะเลทิศตะวันออกอันไกลโพ้น ไม่ว่าอย่างไรก็เป็นเส้นทางลำบาก แต่น่าจะมีโอกาสรอดชีวิตมากกว่าสู้กับอย่างแน่นอนแต่ว่าการทอดทิ้งถิ่นนี้ ที่แห่งนี้มันเป็นสถานที่คุ้มภัย และเป็นบ้านเกิดของพวกเราเลยนะถ้าเสียชีวิตไปก็ไร้ความหมาย ถึงแม้จะไม่มีประเทศ แต่แค่มีชีวิตอยู่ สักวันหนึ่งก็มีโอกาสที่จะกลับมาใกล้ชิดกันอีกครั้งได้ ไม่มีคำพูดขัดแย้ง ทว่าก็ไม่สามารถจะตัดสินใจได้ง่ายนัก เหล่าผู้อาวุโสจึงจมอยู่ในบรรยากาศอึมครึมอีกครั้ง ตอนนั้นเองที่มีรายงานเข้ามาราวกับจะผลักดันให้ตัดสินใจ เด็กหนุ่มเผ่ามนุษย์หมาป่าทำเสียงดังอย่างรุนแรง และกระโจนเข้ามาตะโกนด้วยหน้าเหมือนจะร่ำไห้ ท่านก๊อตหัวหน้ากองกำลังนักรบถูกสังหารในการต่อสู้แล้วครับก๊อตหัวหน้าเผ่ามนุษย์หมาป่าผู้รวบรวมกองกำลังนักรบของแฟร์เบอร์เกนเขาเป็นบุคคลเชิงสัญลักษณ์ทางทหารสำหรับเผ่ามนุษย์ซึ่งได้รับความไว้วางใจจากคณะผู้อาวุโสไม่อาจจินตนาการถึงการโจมตีที่สยบบุคคลนั้นได้เลยขณะนี้รองหัวหน้ากำลังรับหน้าที่ออกคำสั่งต่อแต่ได้ตัดสินใจถอยแนวป้องกันมาจนถึงแนวสุดท้ายแล้วครับรองหัวหน้าฝากข้อความมาครับพวกเราเลือกตรงนี้เป็นที่ตายส่วนคณะผู้อาวุโสให้อพยพจากแฟร์เบอร์เกนเสียจบการรายงานครับลังเลไม่ได้แล้วงั้นสิไม่มีความเห็นต่างจากคำพูดของอันเฟอร์ลิกนึกถึงหลานสาวอันเทนาขณะคัดเลือกรุ่นต่อไปจากแต่ละเผ่าแล้วจึงเอ่ยปากขึ้นเพื่อขอคะแนนเสียงให้บุคคลเหล่านั้นหนีออกไปก่อนทันใดนั้นก็มีรายงานเข้ามาอีกในตอนนั้นคนที่มาคือเด็กหนุ่มเผ่ามนุษย์จิ้งจอกผู้เตรียมใจตายเพื่อไปลอบสืบข้อมูลของฝ่ายตรงข้ามหัวหน้าเผ่าลูอาและคณะผู้อาวุโสทุกท่านกับผมมีรายงานครับเป้าหมายของศัตรูคือลวดลายของมหาวงกตแท้จริงครับ นั่นมันเรื่องจริงหรือลูอาเบิกตาตี่เพิงโตและถามกลับไปครับได้ยินตอนที่เผ่ามารกำลังถามเผ่ามนุษย์ที่กำลังจะตายครับไม่ทราบว่าเรื่องอะไรกันแน่แต่ไม่มีผู้ใดตอบได้สักคนครับตัวเด็กหนุ่มเผ่ามนุษย์จิ้งจอกที่มารายงานได้แสดงความสับสนสงสัยว่าความอลหม่านวุ่นวายก่อนหน้านี้คู่หนึ่งคงจะผ่านเข้ามาในสมองเป็นแน่เขากำลังจ้องมองและแอบสังเกตท่าทางของคณะผู้อาวุโส ลูอาหันไปมองทางอันเฟอริกช่วยไม่ได้ถ้าบอกแล้วยอมถอยก็ถือว่าราคาไม่แพงข้าจะไปเองแบบนั้นน่าจะมีพลังโน้มน้าวมากกว่าอันเฟอริกเร่งหัวหน้าเผ่าอื่นๆยกเว้นพวกเซลล์ให้เตรียมตัวหนีเผื่อในเวลาฉุกเฉินแล้วออกจากห้องไปโดยเร็วท่านอันเฟอริกอันตรายครับถ้าบอกเนื้อหาแล้วพวกเราจะผู้รับใช้ใกล้ชิดในการประชุมผู้อาวุโสโต้แย้งขึ้นมาอย่างดุเดือดโดยไม่เกี่ยวข้องกับเผ่าพันธุ์อันเฟอริกปัดทุกอย่างทิ้งด้วยการพูดว่าไม่มีเวลาจะมาถกเถียงหรอกพลางกับยอมหยิบคันศรกับลูกธนูคู่ใจเพื่อเป็นการประนีประนอมก่อนจะมุ่งหน้าไปทางประตูด้วยความเร็วที่ไม่คิดว่าเขาที่อายุมากที่สุดจะทำได้แนวป้องกันสุดท้ายคือประตูขนาดใหญ่โอลานที่เชื่อมตัวเมืองหลวงเบื้องหน้านั้นมีกำแพงกันภัยจากต้นไม้ยักษ์ซึ่งจะกลิ้งออกมาเมื่อตัดเชือกแล้วยังสามารถโจมตีด้วยลูกศรมาจากส่วนบนของประตูหรือต้นไม้ในบริเวณโดยรอบได้อีกด้วยอันเฟอริกปีนถึงส่วนบนของประตูได้ด้วยท่วงท่าที่ไม่ทำให้รู้สึกทั้งอายุหรือน้ำหนักจากนั้นก็จ้องเขม็งเพื่อตรวจสอบสถานการณ์การรบต่อสู้มาได้ดีมากกองกำลังนักรบต่อสู้ได้ดีตามคำกล่าวนั้นทุกคนบาดเจ็บแต่ยังเตรียมใจตายเพื่อป้องกันการรุกรานของมอนสเตอร์ลึกลับแต่เป็นที่ประจักษ์แล้วว่ามันขึ้นอยู่กับเวลาดวงตาที่มองเห็นไปไกลลิบของอันเฟอริกนั้นมองเห็นเงามนุษย์อยู่ข้างหลังฝั่งศัตรูเขาสูดหายใจเข้าลึกก่อนจะเอ่ยนามด้วยเสียงที่ก้องได้ยินชัดเจนข้ามีนามว่าอันเฟอริกไฮปิสหนึ่งในคณะผู้อาวุโสของแฟร์เบอร์เกนเผ่ามารเอ๋ยตามหามหาวงกตแท้จริงอยู่งั้นหรือเสียงที่ได้ยินชัดเจนอย่างน่าประหลาดท่ามกลางสมรภูมิอันก้องกังวานไปด้วยเสียงโห่ร้องและเสียงกรีดร้องนั้นทำให้พวกนักรบของแฟร์เบอร์เกนตกใจจนหยุดเคลื่อนไหวไปพริบตาหนึ่งแล้วเวลาจังหวะหนึ่งให้หลังเหล่ามอนสเตอร์ก็หยุดขยับเขยื้อนเช่นเดียวกันเผ่ามารดาวาโลสได้เดินออกมาจากช่องระหว่างนั้นโฮ่แกเป็นผู้อาวุโสหรืออะไรสักอย่างนั้นหรอดูจากท่าทางนั้นแล้วคงจะรู้จักมหาวงกตแท้จริงสินะรู้จักมันเป็นเรื่องที่เล่าสืบต่อกันมาเฉพาะในคณะผู้อาวุโสข้าจะบอกเนื้อหาให้เองแลกกับการหยุดสงครามลงเดี๋ยวนี้เป็นข้อแลกเปลี่ยนและพวกเราจะไม่ขัดขวางการพิชิตมหาวงกตของพวกเจ้ามอบข้อมูลเพื่อแลกกับชีวิตงั้นสิหมายความว่าเป็นเงื่อนไขแลกเปลี่ยนงั้นหรือดาวาโลสลูบคางทำท่าครุ่นคิดเหล่านักรบของแฟร์เบอร์เกนเฝ้ามองขณะกั้นหายใจและก็ขอจบตอนที่37เพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน EP หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ